คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวย456นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะมินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคย สูตรนี้นะแอดมินจะนำสูตรของ2ตัวบนมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะสำหรับเลข2ตัวบนที่แอดมินนำมาแบ่งปันนั้นจะเป็น2ตัวบนตรงๆนะจ๊ะแต่ถ้าใครชอบแบบ2ตัวโต๊ดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกกันเลยว่าสูตรก็อาจจะมีเข้าบ้างอาจมีหลุดบ้างนะคะแอดมินไม่ได้มาลง นานมากๆแล้วนะท่านผู้ชมนะอาจจะเป็นประมาณ2งวดได้นะคะ สำหรับสูตรนี้เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่2ตัวบนนะคะแล้วก็2ตัวล่างเดี๋ยวมินจะลงให้ในคลิปถัดไปติดตามก็ได้ที่ช่องของเราได้เลยก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมสูตรนั้นมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราเนี่ยชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้นะจ๊ะและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยค่ะคำว่ารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันสำหรับสูตรนี้ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะสำหรับงวดที่เป็นตัวอย่างนั้นมีจะ ยกตัวอย่างให้นะคะ1งวดเท่านั้นนะคะผู้ชมนะ1งวดเท่านั้นแต่ถ้าใครอยากรู้ว่า ในสูตรนี้นะคะเข้ามากี่งวด ก็ลองย้อนนำไปคำนวณกันดูนะคะก็อาจจะได้ทราบกันนะว่างวด ที่เราทำกันมานั้นเข้าบนหรือว่าเข้าล่างนะคะ สำหรับสูตรนี้แอดมินจะแบ่งกระดาษออกเป็น3ส่วนแบบนี้และข้างล่างจะเป็น2ส่วนนะคะแบบนี้นะคะทีนี้เราจะมาทำสูตรแรกก่อนสำหรับสูตรแรกเราก็จะมีเลขคงที่อยู่นะท่านผู้ชมนะสำหรับเลขคงที่ของสูตรแรกมีแค่4เลขก็คือบวก1นะคะบวก1บวก3และบวก4บวก1บวก1บวก3และบวก4เห็นกันชัดไหมเอ่ย มินขออนุญาตปรับกล้องนะคะ1 1 3 4นะคะประมาณนี้นะเราก็จะเขียนข้างล่างด้วยนะให้เหมือนกัน เพราะว่าข้างบนจะเป็นตัวอย่างข้างล่างจะเป็นสูตรที่นำมาเป็นเลขปัจจุบันนั่นเอง สำหรับสูตรที่2นะคะมีเลขคงที่อยู่4เลขเช่นกัน แต่จะไม่เหมือนกับสูตรแรกนะเพราะว่าเป็นคนละสูตรกัน จะมีบวก2บวก2บวก3บวก2นะคะนี่2 2 3 2ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เราก็เขียนตรงนี้ด้วยนะคะใครที่ชื่นชอบสูตรของแอดมินก็มาจดกันได้นะท่านผู้ชมนะ ที่หายไปนี่ก็ไม่ใช่อะไรหรอกแอดมินติดโควิดนะคะก็เลย ยาวเลยนะคะเพราะว่าไอยาวมากนะคะไอยาวๆเป็นเดือนนะคะแอดมินก็เลยหยุดไปเลยนะ เขียนคำว่าสูตรไว้ก่อนสูตร2ตัว บนตรงๆนะ ตามนี้นะคะเราก็จะมา คำนวณไปพร้อมกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับสูตรนี้นะคะ เริ่ม สูตรแรกก่อนก็คือสูตรหลัก10บน ให้นำเลขของที่16มิถุนายน2568บนออก392ล่าง06นะจ๊ะ สำหรับสูตรนี้ให้นำ10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหลักหน่วยล่าง10บนของเราเป็น9นะแล้วก็ หน่วยบนของเราเป็น2ส่วนหน่วยล่างก็คือ6และ6นะคะ9มาตั้งก่อน บวก2บวก6และ6 9บวก2บวก6บวก6เอาเลขที่เหมือนกันนะมาบวกกันก่อน6 6เป็น12ทดเอาไว้ก่อน12 2เป็น14 14บวก9นะคะเท่ากับเลข23ได้3ตัวแรกตัวแรกของเราคือเลข3นะคะตัวแรกของเราคือเลข3ทีนี้มินจะนำ ปากกาสีอื่นเลยมา ตีกรอบเอาไว้ก่อน ตัวนี้นะจ๊ะ ต่อไป ให้นำ3ที่ได้นะคะไปบวกกับ1 3กับ1รวมกันเป็น4ตีกรอบ4ก่อน ต่อไปก็นำ4ที่ได้บวก1เนี่ย4กับ1รวมกันเป็น5ตีกรอบ5เอา5มาบวกกับ3นะจ๊ะ5กับ3รวมกันเท่าไหร่คะเป็น8ตีกรอบเลข8นะจ๊ะต่อไปนำ8ที่ได้นี่ตัวสุดท้ายแล้วนะ8บวก4นะคะ8กับ4รวมกันเท่ากับเลข12เอาแต่เฉพาะเลข2เท่านั้นสำหรับเลข1เราไม่เอานะเราตัดทิ้งไปได้เลยนะสำหรับเลข1ไม่เอา จะได้3 4 5 8 2นะคะนี่เป็นสูตรแรกของเรานั่นเองพักสูตรแรกไว้ก่อนค่ะตามด้วยมาทำสูตรที่2ต่อสำหรับสูตรที่2ของเรานะคะให้นำหลัก10ล่างบวกหน่วยล่าง2ครั้งแค่นั้นเลย10ล่างของเราก็คือเลข 0และหน่วยล่าง2ครั้งคือ6และ6นะจ๊ะ6และ6ก็เอา0มาตั้ง บวก6และ6เท่ากับเลข12 1และ2ทีนี้เอาแค่เลขเดียวค่ะท่านผู้ชม เอาเฉพาะเลข2แค่ตัวเดียวตัวนี้นะ ตัดเลข1ทิ้งต่อไป นำ2ที่ได้บวกกับ2เป็น4 2 2เป็น4ให้ตีกรอบเลข4นะคะตีกรอบเลข4ต่อไปนำ4บวก2 4กับ2รวมกันเป็น6ตีกรอบเลข6เอาไว้จ้ะต่อไปนำ6ที่ได้ บวกกับเลข3ต่อเลย6กับ3รวมกันเท่าไหร่เอ่ย เป็น9ตีกรอบเลข9นะคะตีกรอบเลข9เอาไว้ก่อนต่อไป9บวก2 9กับ2รวมกันเท่าไหร่11เอาแต่เฉพาะเลขหลักหน่วยเท่านั้น คือ1หลัก10ไม่เอา เราได้2ฝั่งออกมาแล้วนะคะ ฝั่งแรกคือหลัก10เป็น3 4 5 8 2ฝั่งที่2เป็นหลักหน่วย2 4 6 9 1เอา2ฝั่งนี้มาประกบนำมาจับคู่กันจะได้ เลขที่เป็นสูตร2ตัวบนตรงๆออกมานั่นเองสำหรับเลขที่ได้นะคะเราก็จะนำทั้งสองฝั่งมาประกบมาจับคู่กันนะคะจะได้เลขดังนี้เดี๋ยวมินขออนุญาตเปลี่ยนปากกากันแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม เราจะเริ่มตั้งแต่ หลัก10เป็น3หลักหน่วยเป็น2 3 2หลัก10เป็น3หลักหน่วยเป็น4 3 4หลัก10เป็น3หลักหน่วยเป็น6 3 6หลัก10เป็น3หลักหน่วยเป็น9 3 9หลัก10เป็น3หลักหน่วยเป็น1 3 1ทีนี้ไล่ไปทีละเลข4กับ2 4กับเลข4เป็นเบิ้ล4กับเลข6เป็น4 6ค่ะ4กับ9เป็น4 9 4กับ1เป็น4 1ต่อไป เลข5 2 5 4 5 6 5 9 5 1 5 6 5 9 5 1มาต่อกันที่เลข8 2 4 6 9 1 8 2 8กับ4 8กับ6 8กับ9 8กับ1และ2 2เบิ้ล2 4 2 6 2 9 2 9นะ และ2 1ตามนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้เลขตรงๆออกมาและนำไปตัดกับสูตรอื่นแล้วแต่ตามใจตามสะดวกเลยนะคะเดี๋ยวมิจะนำสูตรนะคะมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะคะลงให้เรื่อยๆนะ ได้สูตรออกมาแบบนี้ต่อไปไปดูผลกันก่อนว่าเลขของเราเข้าหรือเปล่า ผลของงวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2568 บน2 4 6 ล่าง9 1บน4 6 ล่าง9 1มาไหมเอ่ยมาไหมคะมีไหมคะ46มีไหมคะมี อยู่ตรงนี้นะคะ46มานะจ๊ะ บนค่ะท่านผู้ชม อย่างเดียวค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรบนสูตรล่างยังไม่ได้ลงให้แต่ถ้าใครชอบสูตรล่างคอมเมนต์มาบอกกันได้ถ้าเกิดว่า ครบสูตรบนจบไปแล้วสูตรล่างจะตามมานะคะในคลิปถัดไปนะคะ มาติดตามได้ที่ช่องของเราได้เลยเดี๋ยวมินจะลงให้เนาะ มาต่อกันที่งวดถัดไปกันค่ะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้งวดที่จะถึงนี้เลย16 กรกฎาคม 68ท่านผู้ชมที่ชอบสูตรอะไรนะสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เดี๋ยวมินจะทยอยลงให้นะคะแต่ไม่ได้รับรองว่าจะลงให้ทุกวันหรือเปล่านะช่วงนี้ก็ มีงานเข้ามาอยู่นะคะมีงาน อย่างอื่นเข้ามานะคะมินก็จะพยายามหาเวลามาลงให้นะท่านผู้ชมนะอยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ16 กรกฎาคม 68ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มการคำนวณสูตร2ตัวบนตรงๆไปพร้อมกันเลยค่ะขยับขึ้นมาด้านบนนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะสำหรับสูตรนี้นะคะ1 กรกฎาคม 2568 บนออก246และล่างออก91ค่ะ สำหรับสูตรแรกและเราทำสูตรแรกคือสูตรของหลัก10บนก่อนต่อด้วยสูตรหลักหน่วยบนนะคะ สำหรับ10บนให้นำ10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้ไปบวกกับเลขคงที่นะท่านผู้ชมนะ10บนคือเลขอะไรคะ4หน่วยบนคือ6นะคะแล้วก็หน่วยล่างของเราคือ1และ1ให้นำ4มาตั้งนะจ๊ะ บวกกับ6บวกกับ1บวกกับ1 4บวก6บวก1บวก1เท่ากับเลขอะไรเอ่ยเอา4 6ก่อน4กับ6เป็น10บวก1บวก1 12ได้ตัวแรกออกมาแล้ว ตัวแรกคือเลขอะไรคะเลข2จ้ะท่านผู้ชมตัวนี้ ต่อไปให้นำ2บวก1 2กับ1รวมกันเป็น3ได้เลข3นะจ๊ะได้เลข3นะ ต่อไปเอา3บวก1เป็น4ต่อไป4กับ3 4กับ3รวมกันเป็น7ตีกรอบนะคะตีกรอบเอาไว้และ7บวก4 7กับ4รวมกันเท่าไหร่เอ่ย7กับ ปากกาคนละสี ไม่เป็นไรนะคะ รวมกันเป็น11เอาแต่เลข1เอาแต่เลข1นะจ๊ะ เฉพาะหลัก10บนของเราได้ออกมาแล้วนะคะก็จะมีตั้งแต่เลข2 3 4 7และ1 2 3 4 7และ1ตามนี้สำหรับสูตรหลัก10บนพักสูตรหลัก10เอาไว้ก่อน เราไปทำสูตรหลักหน่วยกันต่อนะท่านผู้ชมนะสำหรับสูตรหลักหน่วยค่ะง่ายมากๆเลยนะคะให้นำเลขของหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งเลยนำผลลัพธ์ที่ได้ไปเป็นหลักหน่วยบนตัวแรกและบวกกับเลขคงที่ของเราคือบวก2บวก2บวก3บวก2จดทันไหมเอ่ยเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันดีกว่านะคะสำหรับสูตรนี้เอาหลัก10ล่างมาก่อนก็คือ9นะ บวกกับหน่วยล่างคือ1และ1 9บวก1บวก1เท่ากับเลขอะไรคะ11สรุปแล้วตัวแรกคือเลขอะไรเลข1ค่ะท่านผู้ชมตัวนี้นะคะ ตัวแรกของเราคือ1ต่อไปเอา1ไปบวกกับ2เป็น3ให้ตีกรอบเลข3เอาไว้และ3บวก2 3กับเลข2เท่ากับเลข5ตีกรอบเลข5และนำ5ที่ได้บวกกับเลข3 5กับ3รวมกันเท่าไหร่เอ่ยเป็น8นะจ๊ะ ตีกรอบเลข8เอาไว้และ8บวกกับเลข2 8กับ2รวมกันเป็น10แต่0สำหรับเลข1เราก็ไม่เอานะเราจะตัดออกไปก่อน นี่ไม่เอา เอาเฉพาะเลข0ทีนี้เราได้ทั้งสองฝั่งออกมาแล้วนะคะ หลักหน่วยของเราจะได้ตั้งแต่1 3 5 8 0หลัก10ได้2 3 4 7 1ทีนี้ทั้งสองฝั่งนี้นะคะเราจะนำมาจับคู่กันค่ะท่านผู้ชมสำหรับการจับคู่เลขแบบง่ายมากเคยจับคู่กันไหมเอ่ยจับคู่ก็คือเอาหลัก10มาจับคู่กับหลักหน่วย2 1แบบนี้เลย2 3 2 5 2 8 2 0ต่อไปเป็นเลข3 3 1 3 3 3 5 3 8 3 0ต่อไปเป็นเลข4 4 1 4 3 4 5 4 8 4 0ต่อไปเป็นเลข7 7 1 7 3 7 5 7 8 7 0และ1 1 1 3 1 5 1 8 1 0เดี๋ยวเรามาจับคู่เลขไปพร้อมๆกัน ขยับมาด้านล่างก่อน นะคะ16 กรกฎาคม 2568 สูตร2ตัวบนตรงๆของเราตามสูตรแล้วได้เลขดังนี้ค่ะท่านผู้ชม 2 1 2 3 2 5 2 8 2 0ต่อไปเป็นเลข3 3 1ก่อนเลยนะตัวแรก ต่อไป3 3เป็นเบิ้ลค่ะ3 5 3 8 3 0นะจ๊ะ มาต่อกันที่เลข4กันบ้างนะ4 1ตัวแรก43ค่ะ45นะคะ48ค่ะ และ40นะคะ ขออนุญาตย่อส่วนนิดนึงนะคะจะตกขอบอยู่แล้ว ขยับนิดนึง ต่อไปค่ะจะเป็นเลข7ของเรานั่นเองนะคะ7 1ก่อนเลยนะตัวแรกค่ะ7 1ต่อไป7 3จ้ะ7 3จ้ะ7 5ค่ะ7กับ5ค่ะ7 8นะจ๊ะ7กับ8นะจ๊ะ7 4 7 0ค่ะขออภัย7 0ค่ะ7กับ0นี่ค่ะต่อด้วยตัวสุดท้ายของเราประจำงวดนี้นะคะเด่น1หลัก10เป็น1 1เบิ้ลค่ะ1กับ3 1กับ5 1กับ8นะคะ1กับ8และ1กับเลข0จ้ะ1กับเลข0ตัวสุดท้าย ทีนี้เราได้เลขออกมาแล้วทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นนี้จะเป็นเลขของ2ตัว บนตรงๆ2 1 2 3 2 5 2 8 2 0 3 1 3 3 3 5 3 8 3 0นะจ๊ะ4 1 4 3 4 5 4 8 4 0 1 7 1 7 3 7 5 7 8 7 0 1 1 1 3 1 5 1 8แล้วก็ต่อด้วยเลข10ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นนี้ลองนำไปพิจารณากันก่อนได้นะคะเผื่อว่าชอบ เป็นแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนื่องจากว่าสูตรก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะเราไม่เจอกันหลายสูตรแล้วไม่เจอกันหลายงวดนะคะประมาณ2งวดประมาณ2งวด3งวดได้นะประมาณนี้นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามิน ติด โควิดนะคะ <laughs> ติดโควิด ประมาณนั้นนะคะมินก็เลยพักยาวๆเลยนะท่านผู้ชมนะก็เพิ่ง ฟื้นนะก็เลยนำมาแบ่งปันกันตอนนี้นะสูตร2ตัวล่างยังไม่ได้ลงเดี๋ยวมินลงให้ใครชอบ2ตัวล่างอย่าพลาดนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากได้สูตรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสูตรเด่นสูตรดับสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย อยากได้สูตรอะไรกี่เลขนะคะกี่สูตรนะคะคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะมินรออ่านอยู่นะท่านผู้ชมนะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็ขอติดตามและกดกระดิ่งให้มินด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของมินนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองดีด้วยนะคะเป็นห่วงจริงๆนะช่วงนี้แบบโอ้โหติดกันระนาวเลยนะคะขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ